สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาผสมเกสรยิมโนหนังช้างนะคะ ก็เป็นยิมโนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ดอกของเขาสวยงามนะคะ แล้วก็เขาก็บานนานด้วยนะคะตาม บานนานตามแบบฉบับของยิมโนนะคะ สีดอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้มุมเกษตรก็จะมาทำการผสมให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จริงๆเขาสามารถที่จะผสมกับตระกูลยิมโนได้ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบันเดียนัมหรือว่าเป็นยิมโนเขียวทั่วไปหรือว่าเป็นยิมโนด่างก็สามารถที่จะผสมได้เช่นกันนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นการผสมกับจานบินนะคะ แล้วก็บันเดียนัมไม่รู้ว่าติดเพราะตัวไหนนะคะ เพราะว่าวันนั้นมุมเกษตรผสมเนี่ยจะผสมกับบันเดียนัมแล้วก็ เป็นตัวยิมโนจานบินนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูนะคะ ว่าลูกของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ มุมเกษตรจะผสมโดยการตัดดอกนะคะ เพราะว่า เกสรตัวเมียเขาเนี่ยอยู่ลึกมากนะคะ มองไม่เห็นเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาอยู่ลึกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูจากข้างบนมามองจากข้างบนมาเนี่ยคือแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เห็นไหมดูต้นนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราจะแทบจะไม่เห็นเกสรตัวเมียเขาเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำการตัดดอกเขานะคะ ต้องผสมข้ามต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบานแค่ต้นเดียวอะไรเงี้ยแล้วมียิมโนตัวอื่นบานเราก็สามารถที่จะเอาไปผสมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาบานพร้อมกันแบบนี้เนี่ย แล้วเราอยากจะได้สายแท้อะไรเงี้ย เราก็เอา หนังช้างกับหนังช้างมาผสมกันเนาะ การผสมก็เหมือนผสมทั่วๆไปนะคะ ก็คือเราจะใช้ เกสรตัวผู้นะคะ ละอองเกสรตัวผู้นะคะ มาปัด ใส่เกสรตัวเมียแบบนี้นะคะ เขายังไม่กางนะคะ มุมเกษตรก็จะใช้ฟอร์เซปในการช่วยคลี่นะคะ เพื่อที่จะใส่ละอองเกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยลงไป ตรงกลางนะคะ ตรง หนวดของเกสรตัวเมียนะคะ แล้วก็จะเอาอีกต้นหนึ่งดอกของอีกต้นหนึ่งนะคะ คลี่เอาเกสร ตัวผู้ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ จริงๆไม้ตระกูลยิมโนเขาผสมติดง่ายนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องผสมข้ามต้นแค่นั้นเอง ถ้าเราผสมในต้นเดียวกันเนี่ยโอกาสติดก็จะน้อยนะคะ หวังว่าจะติดนะ ใส่ให้เยอะๆเลย โอเค แค่นี้นะคะ ก็เรียบร้อยเนาะสำหรับใครที่จะเขียนแท็กว่าผสมวันที่เท่าไหร่ก็สามารถที่จะเขียนได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่เขียนก็เอาไว้อย่างนี้แหละนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาติดเนี่ยเขาก็จะป่องๆแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ โตขึ้นนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ติดอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะฝ่อไปเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการผสมยิมโนหนังช้างนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีอะไรดีๆ อยากจะแนะนำแบ่งปันก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำแบ่งปันกันได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ